คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะ มาเลี้ยงมาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะมื้อนี้น้ำเชี่ยสิพาไปตามแนวทางของปู่แม่สอดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับผม
ค่ะเลขปู่เพิ่นกะ ถือว่าเข้าดีอยู่เด้ แต่ว่ามันออกตามหลังแม่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะล่าสุดของเพิ่นก็ออก7007ตรงๆเนาะปีนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ งวดนี้น้ำเชี่ยก็สิตามปู่อีกเด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขปู่บ่แม่นเลขคำนวณเลขนางเอาเนาะ
ครับผม
ค่ะก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของปู่แม่สอดน้ำเชี่ยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชี่ยทุกๆงวดเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พี่น้อง FC ที่เขามารับชมรับฟังก็ขอให้เพิ่นถูกหวยรวยเงินเด้อค่ะ ปีใหม่ไทยแล้ว ขอให้เฮงๆปังๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มาดินี่ค่ะท่านผู้ชมว่างน้ำเขียวอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
เจริญพรโยม
ปู่กราบนมัสการค่ะ
น้ำเชี่ย จ้าจ้าพร้อมไปล่ะ
ผู้ครับกลับมานมัสการครับผม
เจริญพรเด้อโยมเก่ามาเชีย
ครับผม
<laughs> มาทั้งสองดิค่ะปู่
อยู่ดีสบายเนาะ
ค่ะ
ครับ อยู่ดีสบายครับ
อัดไปนี่อัดไป
อัดแล้วค่ะปู่มื้อนี้พาปู่มา
เริ่มอัด
อันอยู่วังน้ำเขียวดิค่ะปู่
อ๋อว่าน้ำเขียวโคราชบ่
ครับผม
แม่น โอ้โคราช
อัดคลิปนี้สิได้ออกอากาศบ่ล่ะหรือออก YouTube บ่ล่ะ
ออกจักหน่อยอัดแล้วก็ออกเลยค่ะปู่
จังซี่เด้อ ตอนวันที่8วันที่9ผ่านมาน่ะไปที่หลังเขาเขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงา
ค่ะ
กระท่อมภาวนาที่สร้างไว้ปรากฏว่าพาเพิ่นไปอยู่เรียบร้อยเลยจะเพิ่นมาจากไสบ่ได้ถามเพิ่นดอก
ค่ะ
เพิ่นไปนั่งภาวนาอยู่หั่นเต็มหมดเลย ก็เลยนอนในคืนหนึ่งนอนวันที่8แล้วไปต่างกวดนอนที่หมออื่นทหารไตลงใหม่ต่างหากนะ
ค่ะปู่
เมื่อวันที่8ที่9นะ2คืนเลยกลับมาแล้วล่ะ
ค่ะ
กลับมาไปสอดเว้าหลังจากเว้าจบนี่แหละก็โยมก็สิรับพลรับก็ไป ก็ลงกรุงเทพพุนละสงสัยไปทางพุนละสมุทรสงครามทางพุนละเพิ่นมารับไปตอนนี้เว้าจบจาก อาชีพของน้ำเชี่ยก็มาเชี่ยแล้วก็สิเดินทางไปเด้อ
ครับผม
ค่ะเดินทางปลอดภัยเด้อค่ะปู่
ทุกคนละปีใหม่ไทยๆเนาะขอให้อำนวยพรให้เก่ามาเชี่ยแล้วก็ น้ำเชียเด้อได้กลับบ้านวันที่เร็วๆนี่ก็หลังสงกรานต์กลับบ้านก็ค่อยอาจจะไปพอกันก็ได้นะ
ค่ะปู่สาธุ
ครับผมสาธุครับ
เพราะว่าสิไปทางพุ่นอยู่ไปในงานยังบุกเพิ่นยังบ่ส่งข่าวมาทางละเอียดเพิ่นนิมนต์ไว้นะ
ค่ะ ค่ะ
เดือนเมษานี่ไปปลายเดือนเมษาพุ่นละจักสิได้ไปคงสิพอๆแถวพุ่นละแถวชัยว่านแถวแถวสกลแถวพุ่นละนะ
ค่ะ อืม ค่ะปู่คัน
อำเภอหยังแถวสองดาวสองเดือแถวนั้นก็สิได้ไปอยู่นั่นล่ะนะ
ครับสว่างส่องดาวครับผม
ค่ะ
เอาเข้าเรื่องของเฮาเนาะโยมน้ำเชียแล้วก็มาเชีย
ค่ะปู่
ครับ
เดี๋ยว FC เพิ่นสิว่าจังซี่เด้อมื้อนั้นไปนอนวันที่8แล้ววันที่9นอน2คืนแต่บ่นอนกระท่อมพอกระท่อมพาเพิ่นไปนั่งภาวนาไปปฏิบัติเต็มเลยใส่สร้างไว้อะนะ
ค่ะ
กับบ่เลยคุยเพิ่นนิดเดียวเลยไปหาหม่องห่มไม้หม่องไปตั้งกดนอนก็เขาก็มาหาคือเก่าล่ะอันเก่าล่ะมาหาก็บอกว่าหลวงปู่ให้กลับมานอนพี่มาอยู่พี่เปียงว่าสิกลับมาอยู่ละก็เลยเว้ากันก็เลยเอากดนอนปรากฏว่ามันดึงกดเฮาออกหมดเลยหูเมื่อคืนนี้โอ้ย
โอ้
โอ
โยม
แห้ง
้
เอ้ยปานเรื่องบ่เป็นเรื่องจริงปานนิทานไป
โอ้โห
ค่ะ
เพราะว่าดึงใจออกเลยขอบอกว่าขอให้มาขอของดีไปโปรดโยมแน่เขาบอกว่าหลวงตามั่นใจ7ตัวเดียวพอนะ
โอ้7 ตัวเดียว
7 ตัวเดียวเด้อมื้อนี้วันที่8ที่9ที่10ไปเรื่อยๆปกติ7ตัวเดียวเลยแท่งตัวเดียวเลย7ตัวเดียวคู่เลยปะนะ
บนหรือล่างล่ะปู่
บอกว่าบนเลยบน7ตัวเดียวเลย บอกว่าบน7ตัวเดียวเลย
อื ม ค่ะ
ก็เลยขอเขาเลยเลยไปว่านอนนี่เนี่ยนอนฝันนี่บ่มันนั่งนี่
ค่ะ
นอนฝันเลยล่ะพอดีมันเป็นเวลาพักผ่อนน่ะนะก็ได้นอนไปเลยนอนฝันเลยแล้วก็บอกว่าเอาอย่าได้3ตัวนะไปฝากโยมฝาก
อืม
FC ของน้ำเชียมาเก่ามาเชียเป็นกติกาอยู่ก็เลยบอกว่าเขียนลงไป051
051
175
175
051เพิ่นว่า
ค่ะ
ข้างล่างเอา77กับ55ไปโลดว่าจังซี่แหม
ล่าง77กับ 55
คันเดาตัวเดียว จ้าคันเราตัวเดียวให้ตัวเดียวข้างบนแล้ว7อย่างเดียวเลยกลับไปแม่สอดไปโปรดโยมเลยว่าจังซี่แหม
อืม ค่ะ
หลวงปู่เลยบอกว่าสิกลับไปสอดวันที่9ตอนบ่ายๆสิกลับดอกมื้อนี้ก็มานอนคืนหนึ่งคืนสองแล้ว เลยวางสิเพราะว่าว่าสิมาเบิ่งกระท่อมแล้วเพราะว่าพาเพิ่นไปอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะปู่
พาเพิ่นมาจากทางอีสานเพิ่นไปอยู่แล้วตั้งแต่หมดแล้วก็เลยบ่ได้นอนกระท่อมนะ
อืม ปู่
เอาทวนอีกทีนึงเด้อให้ญาติโยมรู้จักไว้
เดี๋ยวนะค่ะปู่ เดี๋ยวนะค่ะน้ำเชี่ยขอถามแหน่อันเพิ่นมาอั่นดึงผ้าห่มบัดนี้เพิ่นเลยบอก7บนตัวเดียว แต่ว่าเพิ่นให้เฮา051นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งบ่ค่ะปู่
แบบว่ามาดึงผมมันบอกว่าเอา7ตัวเดียวจังซี่เอา 7ตัวเดียว7บนตัวเดียวเพิ่นไว้จังซี่แล้วบัดนี้เพิ่นเลยบอกว่าไอ้เลยบอกไปถามว่าจะได้3ตัวนะเพิ่นเลยว่าเอา051แล้วก็7
จ้า
175
อืม
แล้วเลยถามว่าล่างกระแทกไปโลด7755ว่าจังซี่
โอ้ผู้หญิงผู้ชายค่ะปู่บอก
ครับ ครับ เป็นผู้ชายแบบมากับช้างเด้
โอ
ช้างตัวพ่อๆดื้อๆเด้จังช้างน้อย
้ ค่ะ
ช้างน้อยพ่อดื้อเด้ก็เราเอาชี้ข้อช้างมานะ
อืม
ชี้ข้อช้างมาพ่อดื้อๆแล้วช้างก็ดื้อๆบัดนี้ตื่นมื้อเช้ามาก็เลยถามโยมแถวนั้นว่า ปรากฏว่าเมื่อคืนฝันจังซี่โยมแถวนั้นโยมแถวเงาสามเงาแล้วก็เจ้าว่าโอ้ยหลวงปู่เอ้ยช้างตัวนี้เหยียบพระมานั่งปฏิบัติที่นี่ตายตัวพะนะเพิ่นจะได้จนเอากลับไปบ้านไปทำบุญพะนะ
จ้า
ช้างเหยียบพระตายอยู่นี่แหละพระกับพระพรรษาเดียวมาปฏิบัติอยู่นี่แหละช้างเหยียบตายก็เลยเป็นช้างตัวนั้นละมั้งมากับ คนมาบอกนะ
ค่ะผู้ชายผู้นั้นเพิ่นขี่คอช้างมาเลยบ่ปู่
ชี้ข้อช้างมาแล้วมาลงปั๊บมาลงว่ามันดึงมุงออกไปเลย
โอ
มาเอาอย่างมาเอาของดีบ่พนะถามก็มาเอาของดี
้ ค่ะ
เอา กลับแม่สอดอันนี้บ่ได้อยู่หลังเขื่อนภูมิพลสามเงาเด้กลับแม่สอดแล้วมา อย่างไปซื้อ แต่เอาอย่างซื้อเอาไปเลยเอาบนอย่างเดียวเด้อตัวเดียวโคโรเด้อที่ไปฝากมาเชียร์แล้วก็
อืม จ้า
น้ำเชียร์เก่ามาเชียร์เพิ่นอยากได้ตัวเดียวเด็ดๆเอาเลยไปตัวเดียวบนเลยเจ็ดตัวเดียวเลยบนเจ็ดตัวเดียวไว้จังซี่แม่
แม่นอยู่ค่ะปู่ โอ้ค่ะ
แล้ววันนี้เลยอยากได้สามตัวสามตัวเขียนไป
ค่ะ
051 175ลางมีบอเลยถามเราลางมีบอลางเอาไปรถ7755ไว้จังซี่
อืมเลขเป๋าเนาะปู่
ก็เลยนอนหลับไปเลยจนตื่นขึ้นมาก็ประมาณตี 3พอดีก็เลย พระสวดมนต์ภาวนา สว่างมากก็เลยแจ้งมากก็เลยชวนโยมกลับว่า แม่สอดน่ะนะ
ค่ะ โอ
ไปตอน้นั้นไปตอนวันที่8เด้วันที่ 8ที่9ที่ไปนอน2คืน
ค่ะ ค่ะปู่
ตั้งใจว่าเรื่องกระท่อมนั่นล่ะกระท่อมที่เป็นเฮ็ดไทยนะ
ค่ะ
แต่ว่าบอกโยมก่อนเด้อว่าหลวงปู่นี่เพิ่นบ่ให้จับเงินเด้อมีแต่โยมจับเงินเพราะว่าเพิ่นบ่ให้ถือเงินไปไสมาไสต้องมีโยมไปนำ
ค่ะปู่ ค่ะ
เพิ่นบ่ให้จับเงินบ่ให้บายเงินเพราะว่ามีโยมอุปถากโยมไปนำแล้วก็ เสียหยังขอให้โยมไปซื้อให้ถวายสินะจังได้นะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นนั่นไล่ส่งไปให้บ่
เห็นค่ะปู่
เห็นรูปยืนอยู่กับโยมว่าเห็นโยมคนขับรถเห็นอยู่บ่ยืน
เห็นค่ะ
เออเนาะเอามาหลายแล้วเอามีหยังกล่าวบอกครับ
ค่ะ
FC ได้ในปีใหม่ไทยนี่ก็ขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคน FC ของเก่ามาเชียร์ขอให้หลายๆและการน้ำเชียร์ขอให้คนฟังและติดตามหลายๆเด้อ
ค่ะปู่
ให้ได้ 400,000 500,000คนผุนฟังแต่ละมื้อนะ
ค่ะ จ้า
บ่มีหยังดอกท้ายสุดนี้ก็ขออำนวยพรให้ FC ของเก่ามาเชียร์และโยมน้ำเชียร์เด้อขอให้อายุมั่นขวัญยืน
ค่ะ ค่ะปู่
อย่าเจ็บอย่าจนขอให้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้ออ้อยเตียนสรุปไว้เพิ่มพูนบานตะเกียเด้อมีโชว์ไอแองเด้อปีใหม่แล้วนะ
นั่นภาษานั่น
ภาษาของหลวงปู่
ภาษาหยังก็ปู่
ภาษาของหลวงปู่นี่
ค่ะ
ภาษาของหลวงปู่สวงพอเป็นศิษย์หลวงปู่สวงคนหู้แล้วว่าเป็นศิษย์หลวงปู่สวงเนี่ย
อืมค่ะปู่
นะ
ค่ะ เอาปู่น้ำเชี่ย
บวชน้ำเพิ่นปี 2531 38อยู่น้ำเพิ่น39แล้วหลักสิกจากเพิ่นมาวันนี้มาบวชไม่อีกทีนึงมาบวชไม่อีกทีนึงก็ได้10 พรรษานี่ก็เพิ่นก็ลาสังขารไปแล้วแต่ว่ามี
ค่ะ
กับบวชก็ไปมาหาสู่เพิ่นนับถือเป็นลูกศิษย์หลวงปู่คือเก่าล่ะนะ
ค่ะ
แต่บ่เพิ่นก็บ่อยากออกหน้าออกตาแล้วเพิ่นบ่อยากให้เว้าทางออกทางยูทูบปานใด
ค่ะ
ศิษย์หลวงปู่สวงมันมีหลายเป็นล้านๆนะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ขอจบใน จะดีกันเด้อขออำนวยพรให้โยมโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะ ปู่น้ำเชี่ยกราบนมัสการค่ะ
สาธุสาธุ
ปู่ สา
จ้า
ธุค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเลขปู่แม่สอดเพิ่นบ่ให้หลายเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ฝันว่า มีผู้ชายรูปใหญ่ขี่คอช้างมาบอก กะเพิ่นบอกว่ามาดึงมุ้งเพิ่นนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม อันนี้เพิ่นฝัน แล้วก็ เพิ่นบอกว่า ผู้ชายผู้นั้นเพิ่นก็บอกว่า7 7เพิ่นขอเลขค่ะ7บนเด้อ7บนตัวเดียวบัดนี้ปู่เพิ่นก็เลยบอกว่า คือบ่ให้3โตวเพิ่นก็เลยบอกว่า051 175ค่ะท่านผู้ชมเลขล่าง7755ว่าซั่นค่ะ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เลขปู่เพิ่นก็เป็นเลขฝันหรือว่าเลขนั่งเอาค่ะ ปู่แม่สอดค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเนาะค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะ พี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชียในงวดวันที่ 16 เมษายน65ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะปลดหนี้ปลดสินไปนำกันค่ะ ปีใหม่ไทยแล้วขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ